รักสุขภาพ by จันอิ่ม ทำไมมีแต่คนพูดถึงงาดำงาดำนะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของงาดำกันนะคะทุกคน เรามาดูประโยชน์ของงาดำกันเถอะค่ะ
Wow.
ข้อที่หนึ่งบำรุงกระดูกและฟัน อุดมไปด้วยแคลเซียมและแมกนีเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงขึ้นค่ะ ข้อที่สองบำรุงผิวและเส้นผม มีวิตามินอ e ีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอริ้วรอย และบำรุงเส้นผมให้ดกดำนะคะ ข้อที่สามช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะ มีไขมันดีและไฟเบอร์ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจค่ะ ข้อที่สี่บำรุงสมองและความจำ มีโอเมก้าสามและสารเซซามินที่ช่วยการทำงานของสมอง ข้อที่ห้าช่วยระบบขับถ่ายมีไฟเบอร์สูง ช่วยป้องกันอาการท้องผูก และทำให้ลำไส้แข็งแรงค่ะ คุณชอบทานงาดำในรูปแบบไหนคะ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับจันอิ่มได้นะคะทุกคน